สมาทานศีลห้าทำให้ชีวิตดีขึ้นจริงไหม การสมาทานศีลห้าช่วยให้ชีวิตดีขึ้นได้จริง ทั้งในด้านจิตใจและสังคม เพราะช่วยฝึกฝนตนเองให้มีสติ ไม่เบียดเบียนผู้อื่น และส่งผลให้เกิดผลบุญตามมา การสมาทานศีลห้าจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อเราตั้งใจรักษาศีลนั้นในชีวิตประจำวันด้วย ประโยชน์ของการรักษาศีลห้า ศีลข้อหนึ่ง งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ ส่งผลให้มีสุขภาพแข็งแรง อายุยืนยาว มีอวัยวะครบถ้วนสมบูรณ์ ศีลข้อสอง งดเว้นจากการลักทรัพย์ ส่งผลให้มีความมั่งคั่ง ไม่อดอยาก ศีลข้อสาม งดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม ส่งผลให้มีเสน่ห์ เป็นที่รัก และไม่มีศัตรูคู่อาฆาต ศีลข้อสี่ งดเว้นจากการพูดปด ส่งผลให้มีคำพูดน่าเชื่อถือ มีความมั่นคงทางจิตใจ และเป็นที่นับถือ ศีลข้อห้า งดเว้นจากสุราและเมรัย ส่งผลให้มีความเฉลียวฉลาด มีสติ และมีความรู้